คนจังหวัดใดก่อน
อุดร
อุดรบ่ให้แห้งบ่ได้ยิน
อุดร
<laughs> โอ้ยเป็นเขินเขินผู้สาวเด้เขินเขินผู้สาว
นี่หลบกันเลย
เขินผู้สาวแอมมี่เด้รู้จักกับน้องแอมมี่แดงได
ตามคือบริษัทวิ่งนี่นะครับ
ตามบริษัทวินอ๋อก็คือติดตามมานานแล้วแมันบ่แต่ก่อนเคยไปเมืองนอกบ่
เคยไปอยู่ครับ
ไปประเทศใด
กัมพูชาเกาหลีครับ
เกาหลีก็ไปไปเฮ็ดหยังอยู่เกาหลี
ก่อสร้าง
ก่อสร้างไปอยู่เขตใดของเกาหลีอะ
อยู่ ฮ่องซ่องครับ
อยู่ฮัวซ่องเว้าเกาหลีได้บ่ไปอยู่จักปี
บ่
เว้าบ่ได้เอาไปหยังคือเว้าบ่ได้ <laughs> โอ้ยเว้าก็บ่ได้บัดนี้บ่เป็นหยังเว้าเล่นเนาะมาที่นี่สนใจไปงานไต้หวันแม่นบ่
ครับ
งานตัวใดที่เฮาสนใจ
น้องเพิ่น
ฮะ
ว่ามีงานอิหยังก็ งานฟรีบ่เพิ่นก็เลยลองมาเบิ่งครับ
ลองเบิ่งเนาะก็คือมีค่าใช้จ่ายตามที่แจ้งไปเด้องานฟรีแล้วก็แต่ว่าเฮาต้องผ่านการทดลองงานไต้หวันเฮาเคยไปบ่ฮะ อ๋อเมื่อกี้พี่ถามแล้วเนาะบ่เคยไปแม่นบ่อันนี้ครั้งแรกรายได้ไต้หวันน่ะมันบ่ได้ซ้ำเกาหลีโอ้ตรงนี้เฮาพอรู้อยู่แม่นบ่ รับได้อยู่แม่นบ่ รับได้เนาะ ไปโรงงานตัวนี้ที่ว่าเฮาสนใจก็คือเป็นงานสองกะ แล้วก็การเปลี่ยนกะนี่เดี๋ยวนายจ้างเขาจะสลับเปลี่ยนให้อาจจะ2 อาทิตย์ต่อครั้งหรือบ่งั้นก็อาทิตย์ละครั้งเด้อแล้วก็มันจะมีคนไทยอยู่ประมาณ10คนอินโด30คน เวลาเขาไปถ้าเกิดว่าเขาได้รับความเดือดร้อนหยังก็ติดต่อมาหาน้อง นะแล้วก็คือบอกรายงานข่าวเป็นระยะระยะเขาจะได้ซอยเหลือถูกต้องเด้อแต่ว่าสิ่งแรกถ้าสมมุติว่าเขาไปแล้วเขาประสบปัญหาอยู่หน้างานให้เขาแจ้งล่ามก่อนเป็นคนแรกนะล่ามที่ว่าเขาดูแลเขาอ่ะแล้วก็ช่วงกักตัวอีหยังก็เตรียมตัวให้พร้อมถ้าสมมุติว่าบ่ได้งานนี้เขาก็มีงานอื่นเยอะแยะเลยบ่ต้องกังวลเดี๋ยวให้น้องเขาดูแลผู้น่ะผู้สาวเป็นบ่อน ทีมงานพี่อิ๋วอยู่นำกันบ่ต้องกังวลเวลาโควิดบ่มีพี่กับน้องแอมมี่เขาไปเยี่ยมก็จะมีทีมงานคนอื่นนำเขาไปเยี่ยมอยู่ในไต้หวันถ้าสมมุติว่ามันบ่ตรวจโควิดมันเปิดวีซ่านะหมายถึงว่าเปิดนักท่องเที่ยวเข้าไปอ่ะพวกพี่เขาไปหาเด้อเอาเสียวเจ้าปลาแดกปลาร้ายังเอาไปเยี่ยมไปยาม แต่ตอนนี้เอาไปได้ไหมฮะ
ปลาร้าก็ได้อยู่แหละต้องแพ็คดีๆ
อืม
อืมต้องแพ็คดีๆ
ไม่ใช่หมูเนาะ
ใช่ถ้าเป็นหมูไม่ได้เข้าไต้หวันไม่ได้เลยถ้าเป็นหมู
อืม อืม ใช่ไม่ใช่หมูในแอมมี่คนสวยเนี่ยใครอยากเจอน้องแอมมี่ก็ติดต่อมาได้นะ อยู่ทีมงานเดียวกันกับพี่อิ๋วไม่ต้องกลัวว่า จะโดนหลอกโดนต้มโดนตั๋วเด้ออยู่นำกัน อยู่นำกันกับพี่อิ๋วเนาะโอเคผู้อายผู้อายว่าสัตว์ผู้บ่าวอยากอายเว้า <laughs> บ่เป็นหยังก็เดี๋ยวทำเอกสารให้เนาะแล้วก็รอแจ้งเด้อ โอเค